ปล่อยนี้ปล่อยก่อนปล่อยก่อน อย่ากดอย่าจับส้มแบบนี้ไม่เอาดูแม่จับกดแค่นี้พอกดแค่นี้พอ นี่โอ้ยแม่ก็ทำไม่ได้
นี่เดี๋ยวเขาทำให้ดูแม่
<laughs> มือน้องก้าวเล็กไง
ใช้แป๊บเดียวชำนาญเลยดูแม่มันติดเนี่ย
เอาโหทำไมต้อง
แม่ไม่ต้องจับให้เขาทำได้
เดี๋ยวเอาเปลือกส้มออกเอาเม็ดส้มออกก่อนลูกเม็ดส้มเยอะเอาด้วยดิ
ไปแข่งไม่ว่า
ไม่ลืมเลยอ่ะติดเลย ก่อน
ไปเยี่ยมก่อนได้ไง
โอ้ได้เยอะมากเลยพ่อ ขนาดส้มโลนึงยังไม่หมดนะเนี่ยนะแต่อีกประมาณสัก1 2 3 4 5 6 7 7ลูก6ลูก ว้าวได้เยอะนะคะแก้วน้ำแข็ง
แม่มาเอามาวางแม่
ถึงครึ่งละ อ้าวกดต่อได้แล้วค่ะน้ำส้มคั้นนะคะส้ม1กิโลนะคะโล35 บาทนะคะ ใส่แก้ว น้ำแข็งของเซเว่นนะคะ32 ออนเกือบเต็มเหมือนกันนะคะโอ้ได้น้ำเยอะมากเลยค่ะเดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูนะคะว่ารสชาติจะเป็นยังไง จะถูกปากหรือเปล่าจะหวานหรือจะเปรี้ยว
แม่ครับ
ว้าวส้ม
แม่ครับ
แท้ส้มครับ ลองชิมกันก่อนคนละนิดละหน่อย ลองชิมกันดิ หวานหรือเปล่ามาลองชิมกันดิใครจะเอาแก้วไหนเร็วๆ
หนูหนักอย่างนั้น
นี่นะคะที่บ้านมี4 คนนะคะ น้ำส้ม1 กิโลนะคะส้มคั้นสดๆค่ะ มา ไก่
แม่
ลองกินดูลองชิมดูว่า
แม่ครับ
รสชาติ
ลืมใส่น้ำแข็ง
อ๋อเหรอไม่ต้องใส่หรอก เพราะว่าอากาศมันหนาวลูกกินน้ำส้มสด กินแล้วบอกรสชาติพ่อนี่เป็นไงเดี๋ยวแม่ก็จะชิม
เอาอะไร
หวานกำลังพอดีเลยค่ะไม่หวานมากไม่เปรี้ยวมากเนาะกำลังอร่อย
แล้ว แม่ครับแม่ก็ดู